ทุกหน้ามีแต่หน้าประวิตร ความเป็นจริงนายกทักษิณเนี่ยท่านจะต้องไม่ประกาศครั้งที่สองอีกเลย ความเป็นจริงเนี่ยนะครับเรื่องการ ไม่กลับของนายกทักษิณเนี่ย ก็เป็นไปตามที่พูดทุกประการผมก็บอกว่าให้ให้เหตุผล
เรื่องป่วยด้วย
เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องสุขภาพเหตุผลก็ก็ตรง
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ถัดจากนี้ว่าจะเลื่อนจากกำหนดการเดิมเนี่ยไปอีกสองสัปดาห์ ก็ฟังหูไว้หูผมไม่ต้องการจะซ้ำเติมเพราะว่าแน่นอนที่สุด มนุษย์เราไม่อยากผิดคำพูดหรอก
อืม
แต่ว่าเมื่อใจมันไม่ปล่อยวาง เรื่องการจะตัดสินใจจะกลับเข้าคุกโดยดุษฎี ก็คือหมายความว่า น้อมรับ แล้วก็เดินเข้าสู่เรือนจำอย่างสง่างามเพราะว่าเรื่องราวจริงๆแล้วนั้นเนี่ย ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร ในทางปฏิบัติมันไม่เคยมีอยู่จริงความเป็นจริงนายกทักษิณเนี่ย ท่านจะต้องไม่ประกาศครั้งที่สองอีกเลยนะ และไม่มีพรรคของสองลุง ซึ่งก็ถูกคว่ำนี่กรณีนี้กรณีที่สองเมื่อเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วก็แปลงอีก
อืม อืม
แต่ว่ามันหนีไม่ออกนะ ก็คือหมายความว่าทั้งนั้นพรรคที่สามก็เอากันไปแล้วกัน ทีนี้ จากเดิมตัวเองเป็นพรรคที่สองเนี่ยแยกตัวจากพรรคที่หนึ่ง
อืม
จะต้องไปเชิญพรรคที่สามสี่ห้าอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะ
อืม
เรียงกันไป ตัวเองก็จะเป็นฝ่ายถูกชวนบ้างชวนไปอยู่สภาพไหน
อืม
นะครับพรรคที่สามเขาจะเอานายกเองไหม หรือว่าพรรคที่สามส่งนายกให้พรรคลำดับที่สี่ ซึ่งก็ผูกท้ายผูกสายรองเท้ารออยู่ เพราะว่าปลายทางเห็นไหมว่าไม่ว่าคุณจะตีลังกาเดินเดินที่ท่าไหนก็แล้วแต่ มันลงล็อกนี่ไง
อืมอืม
เหมือนไฮโลไฮโลโกง ทุกหน้ามีแต่หน้าประวิตร
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ